Club Friday Show.
ไม่มีแรงยังไงอ่ะ
มันไม่มีแรงทานข้าวไม่ลงเข้าคอนโดตอนนั้นอยู่คนเดียวพอเปิดประตูปั๊บฮะ จะไปนั่งก็นั่งนั่งแล้วยังไงอะ แล้วก็ จะนอนก็นอนไม่ได้นอนไม่หลับไม่กล้าทิ้งตัวลงนอน จะยืนก็ไม่รู้จะหันไปทางไหนอย่างนี้จริงๆนะแบบบ้านหมุนนะคะ
อืม
มันเคว้งคว้างมากๆอะค่ะ แล้วมีอยู่วันหนึ่งช่วงเซเว่นนะคะพี่ฉอด
อีกแล้วค่ะช่วงคอนเสิร์ตเซเว่น
ค่ะ ได้รับเกียรติจริงๆค่ะ
เผอิญพี่ใหม่เจริญปุระ
อีกละ
ก็พักอยู่ชั้นบนที่คอนโด
รู้เลยว่าคอนโดอะไร
เคาะอยู่ที่ประตูก๊อกก๊อกก๊อกกี้ก็อุ้ยใคร ร้องไห้อยู่นะแล้วก็ซับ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 
แอบนึกไหมว่าเขากลับมา
มีค่ะมีทุกครั้งที่เปิดประตูแล้วไม่มีเขาพี่ฉอดถามได้แบบกี้จะร้องไห้ ถามได้
ไม่มันจะมีความหวังอยู่นึกออกไหมล่ะว่าแบบ
คือแบบว่าคือถ้าเป็นเขาจะดีใจที่สุดในโลก
คือในความ ที่รู้นะว่าเขาแบบ
ไปแล้ว
เขา เขาไม่ได้ซื่อสัตย์ไม่ได้ซื่อตรงกับเราอะไรแต่มันทุกคนนะมันจะมีแอบมีความหวังนิดนึงว่าเฮ้ยก๊อกก๊อกก๊อกเนี่ย
ใช่
ใช่
อาจจะเป็นเขาก็ได้
อาจจะเป็นเขาแต่มันไม่ใช่มันกลายเป็น
พอ
ใหม่
ใหม่
พี่ใหม่
เจริญ
เจริญปุระ
อยู่ดีๆพี่ใหม่อ้าวพี่ใหม่มาก็อุ๊ยพี่ใหม่ค่ะอุ๊ย energy energy อย่างงี้ใช่ไหมเพราะพี่ใหม่จะมีพลังเยอะใช่ไหมคะเขารู้ว่าตอนนั้นเนี่ยกี้ทานข้าวไม่ได้ไม่กินข้าวไม่อะไรผอมมากผอมเป็นก้างเลยพี่ฉอดจำได้ไหมโอ้ผอมมาก
ค่ะ อืม
แล้วก็แบบเขาก็จะทำซุปทำอะไรให้แล้วก็ใส่ในถาดแล้วก็มีดอกไม้แล้วก็ถือเข้ามานิโคลเนี่ยพี่ใหม่นี่ทำนี่มาให้กินนะเนี่ยทานไปเยอะๆนะกี้ก็พาทัวร์มันก็ดีเราหายเศร้าไงสักพักพี่ใหม่ร้องไห้เอง
อืม ค่ะ
พอพี่ใหม่บอกว่า
อืม
ฉันอยากได้ห้องแบบนี้ ทำไมห้องเธอ
ร้องไห้จริงๆเหรอ
ประมาณว่าแบบเนี่ยพี่แบบทำบ้านนานมากเลยแล้วแบบพี่ไม่ได้อย่างนี้แล้วเริ่มเป็นอ้าวเราเป็นกลายเป็นปอบพี่ใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ประเด็นเปลี่ยน
ประเด็นเปลี่ยนซึ่งจริงๆแล้วมันดีเพราะว่ามันก็ช่วยให้เราลืมความทุกข์ของเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วนี่คือเพื่อนไงเพื่อนที่แบบคือเขามาดูแลเราแต่ว่าสุดท้ายแบบ
ให้เราดูแล
มันกลายเป็นว่าโอเคเราก็ไม่ต้องนึกถึงปัญหาเราแล้ว
อืม
ความอยากรู้อันหนึ่งคือ เราเห็นทุกอย่างชัดเจนทำไมต้องรอให้เขาบอกเลิก
เพราะว่าคิดว่ามันต้อง อย่างน้อยสิ่งที่เขาควรจะทำ ก็คือต้องกล้าหน่อยไม่ได้แบบจะล้างไว้แต่อย่างน้อยอ่ะขอให้เกียรติเรานิดนึง
อืม
ในการบอกว่าเลิก
คิดว่าการเดินมาบอกว่าเลิกเป็นการให้เกียรติหรอ
คือ ใช่ดีก็ปล่อยให้เราอยู่ไปอย่างนั้นนะ
ทั้งที่เห็นทุกอย่างแล้วขนาดนั้นยังต้องรอให้เขามาบอกแบบเป็นทางการเหรอ
กี้สอนลูกอย่างนี้นะคะกี้บอกว่าโอเคเวลาเราคบกับใครเงี้ย เราคบได้เราขอเป็นแฟนได้เราอะไรได้สมมุติว่าถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นมาที่เราไม่สามารถที่จะไปต่อด้วยกันได้มันคือชีวิตมันไม่ได้มีทุกอย่าง 100% ที่จะการันตีว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปตลอดชีวิต
อืม
แต่ว่า วิธีการเลิกเนี่ยมันสำคัญ ถ้าเลิกดีๆถ้าพูดกันดีๆ ก็โอเคถ้าเริ่มได้ก็จบได้แต่มันต้องจบแล้วมันต้องรู้ว่ามันต้องบอกกันนะเหมือนถ้ากี้เลิกกับใคร
คนโบราณ เขาเรียกไปมาลาไหว้
อะไรนะใช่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 
อย่างเงี้ยเหรอ ควรจะบอกว่าล่ำลากันสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ล่ำลากันนิดนึงคือบอกนิดนึง
เอาจริงๆอ่ะแอบหวังแหละ
แอบหวังค่ะแอบหวัง
อืม
จริงๆในความรู้สึกของเหตุผลต่างๆที่ทุกคนพยายามจะพูดว่าแบบทำไมไม่บอกกันล่ะหรืออะไรใดๆก็ตามจริงๆแล้วก็คือยังแอบหวังว่าเขาจะกลับมาปะ
อืม ค่ะ
แอบค่ะแอบหวังแอบหวัง
ใช่ไหม อืม
คือมีช่วงหนึ่งที่แบบเอาบอกตรงๆก็ได้ว่าตอนที่คุยกับพี่ดีเนี่ย คือกี้อยู่ไม่ได้แล้วกี้อยู่ไม่เป็นกี้แบบซึมเศร้าแล้วก็อาจจะแบบ
อืม
ถ้าวันนั้นถ้าเกิดเขาเดินเข้ามาแล้วเขาก็บอกว่าเรากลับมาดีกันนะ อยู่โอเคปะ
โอเค
<laughs> ถึงวันนี้ยังชัดเจนกับคำตอบนั้น
วันนี้ไม่ค่ะวันนี้แข็งแรงวันนี้รู้ว่ามัน
อืม ค่ะ
อะไรที่จะทำให้เราเจ็บในวันข้างหน้าก็
ค่ะ
เราควรจะรู้แล้วเราควรจะเรียนรู้จากมันแล้วจำเจ็บแล้วจำแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย
อืม อืม
มันไม่พร้อมจริงๆแล้วเรายังไม่โตพอแล้วตอนนั้นเรายังอยู่ในช่วงชีวิตที่ทุกอย่างมันผิดเพี้ยนไปจากความจริงมีชื่อเสียงมันก็ผิดเพี้ยนไปจากความจริงอะไรที่ดีมันก็ดีดีอะไรที่พอมันแย่มันก็แย่แย่ความรักมันก็เยอะเยอะคือมันเป็นอะไรที่เรายังไม่โตพอแล้วมันเรื่องมันเยอะไปที่เราจะรับมันได้เราสูญเสียหลายอย่างชุดที่3ก็คือ
อืม อืม ดิ่ง
แป๊กนะคะแล้วก็โปรโมเตอร์เสียชีวิตแล้วก็แฟนทิ้งอีกแล้วก็โดนผู้จัดการตอนนั้นโกงเงินไปอีกไม่รู้กี่ล้านอะไรเงี้ยคือคนที่เรารักเราไว้ใจมากกี้จัดแจงตัวเองไม่เป็นแล้วตอนนั้น
อืม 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 ค่ะ
และสุดท้ายกี้กลับมาเป็นคนเดิมได้ยังไงอะ
กี้เหนื่อยค่ะแล้วกี้หิว
อืม
<laughs> คือมันไม่ได้ทานข้าวมันเหนื่อยเองแล้วมันก็ไม่ไหวเองแล้วมีอยู่วันหนึ่งเราก็ลุกขึ้นเองค่ะ
เจ็บที่สุดหยุดได้เองเหรอ
เจ็บที่สุดหยุดได้เองค่ะ
มันหยุดเองจริงเหรอ1 2 3 พอละอย่างเงี้ยเหรอ
Club Friday Series ต่อไปใช่ไหมคะค่ะฮะ
<laughs>
มันแบบพอละอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันเหมือนมันเดี๋ยว acting ให้ดูนะคือมันอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วอยู่ดีๆมันก็จะแบบมีอยู่วันหนึ่งตื่นมาแล้วก็แบบ พอละ เหนื่อยกับการเหนื่อยอะเหนื่อยกับการเจ็บเบื่อตัวเองด้วยค่ะรำคาญตัวเองเขาก็ไม่เห็นจะมารับรู้คนอื่นชีวิตมันก็ต้องเดินต่อไปแล้วเราจะมาอะไรเนี่ยแล้วไงอะพ่อแม่ก็ต้องดู นี่คือเสียเวลามานานมากแล้วเป็นเดือนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะงานก็ไม่ดีหน้าก็แย่โทรม
ค่ะ
อ่ะถ้าพูดตรงๆนะมันเป็น moment ของการหมดกรรม ใช่ไหมจริงๆมันเหมือนมันชดใช้กันพอละ
จริง
อืม
แล้วมันเสร็จแล้วอะ
จริงเหมือนแบบตัดเลย แล้วเจอเขาถึงทุกวันนี้ไม่มีความโกรธก็ยังกลับไปนึกว่าโอ้โหทำไมต้องเป็นถึงขนาดนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันเป็นความรู้สึกที่แบบทุกคนจะเจอแต่
ใช่
ค่ะ
ก่อนหน้านี้บอกเท่าไหร่เตือนเท่าไหร่ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอกในวันที่กำลังอยู่ตรงนั้นเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเนี่ย
ไม่เชื่อหรอก ไม่มีใครเชื่อ ค่ะ
ไม่มีใครเข้าใจคำนี้
ค่ะ
กี้ไม่เข้าใจที่สุดขอโทษค่ะกี้ไม่เข้าใจที่สุดทุกคนบอกว่าใจเย็นๆ
ได้ค่ะ อืม
บอกกี้ไม่ได้ใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยใจเย็นๆเดี๋ยวก็ดีเองเดี๋ยวเวลาก็ช่วยตอนนั้น
เออ
ไม่เข้าใจ
มัน ไม่เข้าใจ
เห็นไหมคะผู้ประสบภัยได้มาเล่าตรงนี้แล้วนะคะว่าทุกคนคะมันมี moment นี้จริงๆคือเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอยู่จะมีลักษณะหนึ่งที่คิดเหมือนกี้คือการให้โอกาสการให้อภัยอาจจะทำให้เขาเปลี่ยนไปได้ แต่ถ้าเกิดฟังพี่อ้อยพี่ฉอดอยู่บ่อยๆวันนี้มันมีคนเยอะมากนะคะที่กล้านอกใจแต่ไม่กล้าบอกเลิก คือรู้สึกว่าการบอ่กเลิกดูใช้ความกล้าเยอะกว่ามากอะแต่จริงๆแล้วการกล้านอกใจนั้นใช้ความกล้าโอ้โหนั่นน่ะต้องกล้าหนักมากเลยนะแต่มันมีคนที่เป็นแบบนี้จริงๆ
ใช จริง จริง
และวันหนึ่งมันจะหลุด
นี่ แต่ในวันที่เราโอเคละเคยมีโอกาส คุยเคลียร์หรือเปิดใจกันไหม เพราะก็สวนกันอยู่เรื่อยๆนะ
ไม่พูดค่ะไม่จำเป็นต้องพูด ก็เป็นเพื่อน
จริงๆแต่พอถึงเวลามันผ่านไปเราก็ไม่อยากจะกลับไป
ค่ะ
ย้อนไปรื้อฟื้นอะไร
เราไม่ได้โกรธเขาด้วยพอเรามาเป็นเพื่อนกับเขาเรากลับเห็นสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราเห็นตั้งแต่แรกเป็นจุดดีๆของเขาที่เราชอบแต่เผอิญพอเราไปเป็นแฟนเขามันก็เปลี่ยนเพราะว่าอ่ะเขาบางคนอาจจะมี แบบเนี้ยก็คือ เจ้าชู้ เป็นผู้ชายเจ้าชู้ก็มีเยอะแยะมันอยู่ที่เราว่าเรารับได้ไหมถ้ารับไม่ได้ก็อย่าไปเป็นแฟนกับคนที่เจ้าชู้เพราะเราจัดการไม่เป็น
ในวันคอนเสิร์ตนั้นถือว่าเป็นวันชัดเจนของเขาแล้วใช่ไหมคะ
วันคอนเสิร์ต
เซเว่นในวันนั้น
คือเอาของมาคืน
กุญแจเหรอคะ <laughs> กี้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ ที่จะทำให้เราเสียใจตอนนั้นเพียงแต่ว่า กี้ถึงคิดแทนเขาไงว่า คือความที่เขาคิดไม่ถึงเขาไม่ละเอียด
เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยก็ได้
ไม่ได้คิดเลยแค่ว่าขี้เกียจถือกุญแจ
มันผ่านไปแล้ว
ระหว่างคอนเสิร์ต
สำหรับเขามันผ่านไปแล้ว
เอาให้ก่อนละกันแค่นั้นเอง
ค่ะ
แล้วก็จบ
จบ
และหลังจากนั้น เราบอกกับตัวเองว่าอะไรบ้าง จากความอกหักครั้งที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา
ก็ไม่เอาแล้วไม่รักใครแล้วไม่มีแฟนไม่เป็นแฟนกับใครแล้วไม่เอาแล้ว
ก็คือปิดใจ
คนอกหักทุกคนพูดอย่างนี้เสมอ
ปิด จน
พอแล้วฉันจะไม่รักใครอีกแล้ว
จนกว่า
พอแล้วเพียงพอแล้วตัดใจเสียดีกว่าค่ะใช่
เห็นบอกว่าต้องเขียนเพลงด้วยใช่ไหมคะ เขียนเพลงภาคภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ
ของเพลงเมื่อกี้เหรอ
ก็คือเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษของเพลงเรานั่นแหละ
ของเพลงพอแล้วใช่ชื่อ Symphony
อืม
ถ้าใครมี Another Part of You เอ้ย Another Part of Me สิกี้เขียน
ค่ะ
ค่ะใช่
และความรักอีกครั้ง ก็เริ่มต้น
ก็คือคุณพ่อของทิกเกอร์ค่ะ
ค่ะห่างกันกี่ปีนะคะหลังจากการที่เราบาดเจ็บขนาดนั้นแล้ว เฮ้ยเธอนับนิ้วนานนะแสดงว่าเว้นไปนานจริง
สี่มั้งคะสี่ป่ะ
โอ้โห 4 ปี
ๆค่ะ
สี่เนาะ
ก็ยาวนะไม่รู้อ่านไม่แน่ใจเลย
4 ปี
อืมค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นเจอกันยังไงคะ
เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วค่ะอยู่เป็นพี
ค่ะ อืม่
เจอตั้งแต่วันแรกที่เดินเข้าแกรมมี่เลยค่ะ
ค่ะ
ก็แบบว่าอู้ว้าวจิรศักดิ์ปานพุ่งอะไรเงี้ยแล้วกี้จริงๆกี้ชอบเพลงร็อกแล้วเจอพี่แมวทุกครั้งเนี่ยเจอในแกรมมี่เนี่ยก็จะแบบหูเท่จะใส่เขียวสีเขียวๆแล้วก็เดินแล้วเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยแล้วเขาเป็นพี่แล้วอบอุ่นแล้วก็เท่อะ
ค่ะ
อะไรที่ทำให้มั่นใจถึงค่ะแบบอ่ะล่ะจะร่วมชีวิตกับคนนี้
คือพี่แมวเป็นคนขอกี้แต่งงานในวันเกิดของกี้นะคะก่อนหน้านั้นเนี่ยวันเขาก็พูดว่า
ค่ะ
เราก็เป็นเพื่อนกันที่ผ่านมาเนี่ยที่เป็นแฟนกันแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จหรือมันจะมีเหตุเกิดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันขาดความเป็นเพื่อนความเข้าใจ
อืม
เวลาอะไรเงี้ยแต่คนที่เป็นเพื่อนกันมันจะเข้าใจกันมากอะไรเงี้ยก็น่าจะใช้ชีวิตร่วมกันได้นะแล้วก็ขอแต่งงาน
ค่ะ
นี่ก็ตกใจแบบตกใจมากก็ yes อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรที่แบบสวยงามมีงานแต่งงานที่แบบตามฝันเลยในโบสถ์
อืม มันมีความกดดันไหมคะในการที่เราต่างคนต่างมีชื่อเสียงและเราแต่งงานกับคนในวงการด้วยกัน ความรักที่เพิ่งผ่านพ้นไปหมาดๆ
ค่ะ <laughs> ไม่อยากจะอะไรเยอะนะคะ
มีอะไรอยากจะพูดถึง
รัก